มา เพื่อสิพาออกบวช เมื่อได้ มาสันตกะมากับนายชนะ มาเว้าต่อตอนที่เว้า ต่อเรื่องแต่เมื่อวาน เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อไปเที่ยวข้างนอกที่ส่งมากันตกะออกจากวัง โดยหนีออกตอนกลางคืน บ่ให้ผู้ใดฮู้ ก็ได้ออกมาบวชแล้วพี่น้อง ผู้แสวงหา บ่ต้องการอิหยังเลย เจ้าชายสิทธัตถะลงอยู่ใน เพศของ พอนี้เอามาบวชก็มาฮอดริมน้ำแม่นันชลา ในสถานที่หม้องนั้น ก็นั่งลงมา เจ้าชายสิทธัตถะ พอได้เห็นภาพทั้งหลายที่เห็นมาเนี่ย ล้วนแต่ภาพที่เจ้าของบ่เคยเห็นทั้งนั้นที่บ่เป็นคือซุมเหล่านี้ แต่ภาพที่เพิ่นสะดุดใจมากที่สุดคือ การเป็นนักบวชออกแสวง เจ้าชายสิทธัตถะลงอยู่ในเพศของ นิสัย เพิ่นสร้างสมมาตั้งหลายภพหลายชาติ เพิ่นสั่งสมมาหลายภพหลายชาติก็เพื่อต้องการนั่นนี่ล่ะเพื่อที่บ่เป็นคือซุมเหล่านี้ แต่ภาพที่เพิ่นสะดุดใจมากที่สุดคือ การเป็นนักบวชออกแสวงฆราวาสเนาะ แต่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย บุญบารมีเพิ่นสร้างสมมาบ่ได้หวังไปทางนั้น หวังในการออกบวช เมื่อออกบวชเพิ่นก็ได้บอก บอกนายชนะ ให้ไปเอาซาเอามากันตกะ อันนี้ล่ะที่เฮ็ดให้เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งในจิตใจมากๆเพราะเพราะในคือเทวดา ดลบันดาลให้เพิ่นเห็น จุดประสงค์ก็เพื่อสิเอาเพิ่นออกบวชนะ จุดจุดประสงค์ใด เมื่อออกบวชเพิ่นก็ได้บอก บอกนายชนะ ให้ไปเอาซาเอามากันตกะ พอนี้เอามาบวชก็มาฮอดริมน้ำแม่นันชลา ในสถานที่หม้องนั้น ก็นั่งลงมามาเว้าต่อตอนที่เว้า ต่อเรื่องแต่เมื่อวาน เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อไปเที่ยวข้างนอกแล้วพี่น้อง ผู้แสวงหา บ่ต้องการอิหยังเลย ประสงค์สิ่งนี้ล่ะ แต่ที่จริงที่ ภาพที่เพิ่นได้เห็นเกิดแก่เจ็บตายเรื่องนักบวช บ่แม่นหยัง เกิดพี่น้อง ผู้แสวงหา บ่ต้องการอิหยังเลย เจ้าชายสิทธัตถะ พอได้เห็นภาพทั้งหลายที่เห็นมาเนี่ย ล้วนแต่ภาพที่เจ้าของบ่เคยเห็นทั้งนั้น เจ้าชายสิทธัตถะ พอได้เห็นภาพทั้งหลายที่เห็นมาเนี่ย ล้วนแต่ภาพที่เจ้าของบ่เคยเห็นทั้งนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งมาเว้าต่อตอนที่เว้า ต่อเรื่องแต่เมื่อวาน เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อไปเที่ยวข้างนอกอัน อันนี้สำนีก่อนนะพี่น้อง มื้ออื่นค่อยมาต่อบวชอย่างเดียว พอก็เลยตัดสินใจออกบวช ให้นายชนะเอามาตกะกันทกะมา ก็ ขี่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ก็ ออกหนีออกจากวังมาตอนกลางคืนได้ ออกมายามเว้นบ่ได้เพราะว่าพระเจ้าสุทโธทนะปิดกั้นตลอดเลย แล้วก็ล้วนเป็นภาพที่น่าสลดใจมากที่สุด เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิด เฮ็ดจะได้เฮาจังสิเอา เฮาเพื่อสิเอาเทวดาเพื่อต้องการสิเอาเจ้าชายสิทธัตถะเอาบวชล่ะ นิสัย เพิ่นสร้างสมมาตั้งหลายภพหลายชาติ เพิ่นสั่งสมมาหลายภพหลายชาติก็เพื่อต้องการนั่นนี่ล่ะเพื่อ อันนี้ล่ะที่เฮ็ดให้เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งในจิตใจมากๆเพราะเพราะในบวชอย่างเดียว พระก็เลยตัดสินใจออกบวช ให้นายชนะเอามาตกะกันทกะมา ก็ ขี่ ประสงค์สิ่งนี้ล่ะ แต่ที่จริงที่ ภาพที่เบิ่นได้เห็นเกิดแก่เจ็บตายเรื่องนักบวช บ่แม่นหยัง ก็เพื่อสิเอาเทวดาเพื่อต้องการสิเอาเจ้าชายสิทธัตถะเอาบวชล่ะ นะ บ่ต้องการอิหยังจักอย่าง เพิ่นมา สลดใจตรงนี้ ผลสุดท้ายก็เลยเพิ่นก็ได้ เมื่อออกบวชเพิ่นก็ได้บอก บอกนายชนะ ให้ไปเอาซาเอามากันทกะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ก็ ออกหนีออกจากวังมาตอนกลางคืนได้ ออกว่ายามเว้นบ่ได้เพราะว่าพระเจ้าสุทโธทนะปิดกั้นตลอดเลยแล้วพี่น้อง ผู้แสวงหา บ่ต้องการอิหยังเลย พอนี้เอามาบวชก็มาฮอดเต็มน้ำแม่นันชลา ได้สถานที่บางนั้น ก็นั่งลงบางหัน อันนี้ล่ะที่เหตุให้เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งในจิตใจมากๆเพราะเพราะใน นิสัย เพิ่นสร้างสมมาตั้งหลายภพหลายชาติ เพิ่นสั่งสมมาหลายภพหลายชาติก็เพื่อต้องการนั่นนี่ล่ะ เพื่อมื้อละนิดมื้อละน้อย เวลามาหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยววีพี่น้องสิ นายซะก่อน นิสัย เพิ่นสร้างสมมาตั้งหลายภพหลายชาติ เพิ่นสั่งสมมาหลายภพหลายชาติก็เพื่อต้องการนั่นนี่ล่ะ เพื่อมื้อละนิดมื้อละน้อย เวลามาหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยววีพี่น้องสิ นายซะก่อน ที่เฮามาฟังธรรมกัน ได้มาเว้าธรรมะสู่พี่น้องฟัง มื้อนี้ก็สิได้เห็น คนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ที่สะดุดใจมากที่สุดก็คือ <coughs> นักบวชได้เห็น คนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ที่สะดุดใจมากที่สุดก็คือ <coughs> นักบวชที่ส่งมากันตกะออกจากวัง โดยหนีออกตอนกลางคืน บ่ให้ผู้ใดฮู้ ก็ได้ออกมาบวชที่บ่เป็นคือซุมเหล่านี้ แต่ภาพที่เพิ่นสะดุดใจมากที่สุดคือ การเป็นนักบวชออกแสวง แล้วก็ล้วนเป็นภาพที่น่าสลดใจมากที่สุด เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยคิด เฮ็ดจะได้เฮาจังสิเอา เฮาสั่น อันนี้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง มื้ออื่นค่อยมาต่อคือเทวดา ดล บันดาลให้เพิ่นเห็น จุดประสงค์ก็เพื่อสิเอาเพิ่นออกบวชนะ จุดจุดประสงค์ อันนี้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง มื้ออื่นค่อยมาต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งมา เพื่อสิพาออกบวช เมื่อได้ มาสันตกะมากับนายชนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ส่งมากันตกะออกจากวัง โดยหนีออกตอนกลางคืน บ่ให้ผู้ใดฮู้ ก็ได้ออกมาบวชอริวาสพี่น้อง แต่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย บุญบารมีเพิ่นสร้างสมมาบ่ได้หวังไปทางนั้น หวังในการออกบวชเพื่อสิเอาเทวดาเพื่อต้องการสิเอาเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชล่ะ ได้เห็น คนแก่คนเจ็บคนตาย แต่ที่สะดุดใจมากที่สุดก็คือ <coughs> นักบวช อันนี้ล่ะที่เหตุให้เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ้งในจิตใจมากๆ เพราะพอในใจ เมื่อออกบวชเพิ่นก็ได้บอก บอกนายชนะ ให้ไปเอาซาเอามากันตกะที่บ่เป็นคือซุมเหล่านี้ แต่ภาพที่เพิ่นสะดุดใจมากที่สุดคือ การเป็นนักบวชออกแสวงคือเทวดา ดลบันดาลให้เพิ่นเห็น จุดประสงค์ก็เพื่อสิ